สวัสดีครับก็พบกับเพียวนะ โอเคครับมากันอีกครั้ง นี้ไปปิดประตูมา ก็วันนี้จะมารีวิว หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ว่ามีของอะไรเพิ่มเติมมานะครับ วันนี้ก็จะมีเพลงประกอบไปสักสองนาทีกว่าๆนะครับ โอเค ก็ มีกระจกสี กระจกสี ก็ วันนี้ไม่มาหรอก กระจกสี ตกแต่งสี กระจกสี แผ่นกระจกสีอ๋อแผ่นกระจก แผ่นกระจก นี่ก็ ตัวใหม่ยังไม่รู้นะว่ามัน มานานยังแต่นี้เห็นก็ดู ก็ ก็ประตูใหม่ไปแล้ว เห็นอะไรใหม่ๆก็หยิบมาอย่างเดียวนะครับอันนี้อันนี้ ก็มีพวกไฟแล้วก็บล็อก นะครับ ก็มีอะไรมา ไม่มีอุ้ยมีธง มีธง ธงแล้วก็ที่ใส่ชุดแน่ๆเลย ชุด ชุดแค่อย่างเดียว เอาเอฟ ธง ก็ธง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  ก็ อ่ะ ไม่ได้ ไม่มี อันนี้มีมาใหม่ ของมาใหม่ โอเคก็ อาหารก็มีอาหารใหม่ ก็ ยัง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  ไม่มีอะไรใหม่ ก็ ก็ดูทั้งหมดเลย อ่าช้าช้าช้าๆดูช้าๆแล้วดูให้มันชัดๆนะครับ อ่า ครบถ้วนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาใหม่แล้วของมาใหม่ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆเลยนะครับ บ๊ายบาย